สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ นี่ค่ะ นี่คือ กระถาง4 นิ้วที่เป็นแก้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นแก้วใสนะคะ เป็นกระป๋อง หรือว่าเป็นกล่องใส่ขนมนะคะ บ้านไร่วังพยอมจะซื้อยกเถามานะคะ นี่ค่ะ เถาหนึ่ง50 บาทนะคะ ไม่มีฝานะคะ เราไม่เอาฝานะคะ ก็ไปซื้อมาแบบนี้เลยนะคะ ส่วนกระถางนี้4 นิ้วเหมือนกันนะคะ ลูกละ10 บาทนะคะ ในท้องตลาดตอนนี้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าซื้อ จากเพจต่างๆก็ ลูกหนึ่งประมาณ6 บาทนะคะ4 บาทก็หายากแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ลงทุนน้อยนะคะเพราะเราไว้ ปักชำเมื่อเขาโตรากเดินดีเราสามารถที่จะมองเห็นรากด้วยนะคะ เราก็สามารถที่จะย้ายลงกระถางใหญ่หรือว่าย้ายลงแปลงปลูกได้เลยนะคะ แล้วก็ จะการกรอกดินหรือว่าจะทำอย่างอื่นก็ง่ายนะคะ เป็นการที่สะดวกที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้ป้าไร่วังพยอมก็จะมา ชำต้น โหระพานะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าโหระพาของบ้านไร่วังพยอมก็ เพลี้ยลงนะคะ เพลี้ยลงลายแดงลงหมดเลยนะคะ ก็เหลือถอนไว้รอดมาแค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เราก็จะปักชำไว้แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นต้นนะคะ เป็นต้นเล็กนะคะ เราจะใช้กระถางเล็ก แบบนี้เราก็สามารถที่จะใช้คัตเตอร์นะคะ คมๆปาด ได้นะคะ อันนี้เราสามารถที่จะ ใส่กระถางปลูก ไว้ก่อนนะคะ เมื่อเขาเจริญเติบโตแข็งแรงดีเราก็สามารถที่จะ ไปย้ายลง กับดินเลยนะคะ หรือว่าจะลงกระถางใหญ่ เพื่อเก็บกินง่ายก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกของแต่ละคนนะคะ ถ้าใครจะปลูกใส่กระถาง ก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่า แต่ละคน มีความจำเป็นที่แตกต่างกันนะคะ บางคนก็ อยู่บ้านเช่าไม่สามารถที่จะปลูกอะไรได้นะคะ ก็ใช้ปลูกในกระถางก็ได้นะคะ หรือจะปลูกในกระถางแขวนก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันหมดนะคะ ใช้วัสดุง่ายๆปลูก ชำง่ายๆนะคะ แต่เราได้กินอยู่ตลอดเวลานะคะ ส่วนอันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ เอาชำไว้ให้เขารอดก่อนนะคะ แล้วก็ จะปลูกลงพื้นดินเลย แต่ตอนนี้ก็พื้นดินก็ยังมีแต่ที่รกๆนะคะ ยังไม่ได้ถากได้ถาง ลามาหลายวันก็เลยหยุดพักนะคะวันนี้ พอดีฝนตกหนักขึ้นมาอีก เดี๋ยวลูกหญ้าที่เคย แห้ง แล้วก็แก่แล้วก็จะขึ้นมาอีก ก็จะต้องดูที่นี่ค่ะ แล้วก็จะปักชำแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เขาเป็นต้นที่สูงแล้วนะคะนี่ค่ะ เราก็ตัดตรงนี้เลยนะคะ หรือจะตัดตรงนี้ก็ได้นะคะ เพื่อให้ต้นเขาเตี้ยนะคะ ส่วนตรงนี้เราก็ตัดออก เราก็จะได้เป็น2ต้นนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ บอกได้เลยนะคะ ว่าที่บ้านไร่วังพยอมก็มีน้อยนะคะ เพี้ยลงกินหมด มัวแต่ไปยุ่งตัดหญ้านะคะ ก็เลยไม่ได้ดูในตรงนี้ นี่ค่ะ ตรงนี้เราก็เด็ดออกนะคะ แล้วก็ปักลงไปเลยแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะ กลัวว่าเขาจะเหี่ยวนะคะ การคายน้ำเราตัดออกเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัดใบเขาออกก่อนนะคะ ให้เหลือน้อยๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ ปักชำ ต้นโหระพานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ทั้งหมดเลย11กระถางนะคะ ก็ คอยรอดู การเจริญเติบโตของเขานะคะว่าการปักชำแบบนี้นะคะ จะรอดหรือจะร่วงนะคะ ต้องรอลุ้นกันนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ